กว่า 200,000 บาทนะคะ อดีตของท่านก็ไม่ธรรมดานะคะ อดีตทำงานประจำอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่เขื่อนภูมิพลนะคะ แต่ปัจจุบันท่านเกษียณอายุเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้นะคะเข้ามาใน TheGems เพราะประทับใจในนวัตกรรม ย้อนวัยสาว แล้วนี้มองเห็นแผนรายได้ค่ะ ประสบความสำเร็จในระยะเวลาไม่ถึง 2 เดือนนะคะ รับรายได้มากกว่า 200,000 บาท และพิชิตทริปเวียดนามเรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคุณออนอุมาบุญปานค่ะจากจังหวัดตากค่ะ
นะคะร่วมรับความยินดีกับทุกท่านทุกรหัสนะคะไดมอนด์แสนง่ายดายวันนี้ปรบมือดังๆค่ะ ได้อีกนะคะเราร่วมปรบมือด้วยกัน
ค่ะนะคะ และ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ และในลำดับต่อไปนะคะ ผู้ที่พิชิต